ให้กับแฟนๆรายการปากท้องต้องรู้แล้วนะครับ คุณแม่คุณพ่อครับ คอลลาเจนยอดฮิต เวลยูคอลลาเจน ไทพ์ทู พลัสแคลเซียมนะครับ วันนี้พบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับ น้องมิ้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะต้องบอกก่อน
น้องแป้งสวัสดีค่ะ
พี่มิ้นมาทีไรไม่เคยไม่ธรรมดาเลยสักครั้งเดียว
จ้ะ ไม่ทำอ่ะอุ้ย
เออไม่ใช่
นะ
<laughs> อย่านะขึ้นแล้วนะเออ
อ่ะ อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันต้องไม่ธรรมดา
ยังไงยังไง
มันต้องไม่ธรรมดาจริงๆ
ยังไง
เพราะว่าอะไรนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี นะคะของ Well U Collagen Type ทู Plus Calcium กระปุกนี้ รู้อยู่แล้วว่าทุกครั้งที่มิ้นมาจะต้องมีโปรโมชั่นแบบจุกๆมาให้
อ่ะ
ต้องเหนือกว่าต้องเยอะกว่า แต่วันนี้เปิดโปรนี้โปรแรกวันแรกจุกมากๆเลยเพราะว่าอะไรคอลลาเจนตัวนี้นะไปไหนมาไหนมีแต่คนถามถึงเพราะว่ากินดีนะคะ
เหรอ
เห็นผลและที่สำคัญทานได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทานได้เฉพาะคุณพ่อพ่อแม่แม่เท่านั้นนะคะ วัยรุ่นนะคะวัยทำงานอย่างพวกเรา
ถูก
อยากจะมีข้อเข่าที่แข็งแรงนะคะ หรือว่ามีอาการอยู่สามารถรับประทานได้เลยคุณผู้ชม เพราะตัวนี้เนี่ยเรา plus หรือว่าเราใส่นะคะ ตัวแคลเซียมลงไปด้วย ไม่ใช่เฉพาะคอลลาเจนอย่างเดียวเรามีแคลเซียมช่วยในเรื่องการป้องกันกระดูกเปราะกระดูกพรุนให้กับคุณเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นใครทานตัว Well U Collagen ตัวนี้เห็นผลในเรื่องของข้อเข่าอันดับหนึ่
เออ
ง บอกเลยว่าใครทานก็เห็นผลรู้วันนี้ทานทันไหมมิ้นทันถ้าเป็นเวลยูนะคะ
ใช่ ครับ
แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเราไม่รู้แต่เวลยูคุณทานวันนี้ยังไงก็ทันอย่างมิ้นเองเนี่ยเริ่มทานนะคะมาหลายยี่ห้อ แล้วก็มาชอบที่สุดคือตัวเวลยูตัวนี้เพราะอะไรไม่เคยเปลี่ยนใจเพราะเขาช่วยในเรื่องของกระดูกข้อเข่าได้จริง ๆ
ครับ
ปีนี้ สี่สิบ กว่าคุณผู้ชมมันมีปัญหาแหละปวดข้อปวดเข่าไม่เคยออกกำลังกาย หลังจากที่ทานเวลยูปุ๊บเฮ้ยเราไม่มีอาการปวดข้อปวดเข่าอ่ะ
อืม
ค่ะ
ฮึกขึ้นมาออกกำลังกายจ้างเทรนเนอร์เป็นเรื่องเป็นราวตามภาพเลยคุณผู้ชมออกกำลังกายตอนอายุ
อ่า
สี่สิบสอง นะ
ครับ
ออกกำลังกายหนักตอนอายุ สี่สิบสอง แล้วไม่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเฮ้ยมันดีต่อเราจังเลย ส่งต่อให้คุณแม่มินอายุ เจ็ดสิบ ปีนี้
อืม
ปีที่แล้ว หกสิบเก้า ปีนี้ เจ็ดสิบ นับไม่ผิดแน่นอน เจ๊เขียวปวดข้อปวดเข่าแกเป็นเบาหวานแกไม่ลุกไปไหนแม่แม่ลองทานเวลยูให้หนูสักเซตหนึ่งได้ปะคุณผู้ชมเจ๊เขียวโทรสั่งซื้อเครื่องออกกำลังกายเองได้ไหมล่ะ
ครับ ฮะ <laughs> เดินได้แล้วเห็นไหม
เดินได้เธอบอกว่า
สุขภาพแกก็ดีขึ้น
แล้วแกไม่ปวดข้อไม่ปวดเข่าเพราะฉะนั้นเน้นย้ำคุณผู้ชมเลยนะว่าถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยทานคอลลาเจนแล้วให้ครบขนาดนี้ลองเปิดใจแล้วทานคอลลาเจนขายดีอันดับหนึ่งของเรา Well U Collagen ช่วยในเรื่องของกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บได้อย่างครบถ้วน เพราะอะไรตัวนี้เราเป็นคอลลาเจนนะคะแบบเปปไทด์คอลลาเจนไดเปปไทด์เปปไทด์นะคะเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น แล้วก็เป็นคอลลาเจนนะคะ
ค่ะ
type ทูจากเกาหลี
จ้ะ
ช่วยย้ำช่วยย้ำในเรื่องของความแข็งแรงของกระดูกอ่อนข้อเข่าช่วยในเรื่องการเพิ่มน้ำในข้อที่สำคัญเมื่อกระดูกและข้อของเราแข็งแรง
ฮะ
ความยืดหยุ่นต่างๆมันจะเป็นไปตามธรรมชาติเราจะไม่ปวดแป๊บไม่เจ็บตัวและเราอยากจะออกกำลังกายหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันได้เยอะขึ้น
ครับ
และไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอนคุณผู้ชมตัวนี้ใครทานก็เห็นผล